โอเคครับวันนี้สำหรับลูกๆนักเรียนที่ใช้หนังสือ Close Up เล่มที่1นะครับซึ่งเป็นหนังสือสำหรับนักเรียนชั้นม.1 นะครับทั่วประเทศคุณครูสอนมาถึงหน้าที่16แล้วนะครับเข้าในเนื้อเรื่องกันเลย นี่คือหน้าตาของหนังสือหน้าที่16นะครับ ซึ่งคุณครูทำให้เล็กนิดหนึ่งแล้วก็มาขยายให้ใหญ่ทีหลังนะครับนะจะได้เห็นชัดเจน ว่าแต่ละหัวเรื่องนั้นเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับนะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับนะที่เข้ามาดูสตรีมสดหรือว่าไลฟ์สดของกระผมอยู่ในตอนนี้นะครับนะ ก็มีคุณประวริษาคุณชุติมานะครับเด็กชายธีรพัฒน์นะครับ เป็นต้นนะครับผม โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนั่นก็คือ นะครับ หน้านี้นะครับเป็นหน้าพิเศษหน่อยก็คือมีวิดีโอนะครับให้ดูเกี่ยวกับ สุนัขนะครับนะซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ดีนะครับมีทุก หมวดให้เรียนเลยนะครับคือทั้งการพูดการฟังการเขียน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการดูในที่นี้ก็คือต้องฟังนะครับนะฟังเสียง โอเคครับก่อนที่จะฟังเสียงเนี่ยคุณครูมาเฉลยหรือว่ามาแนะนำนะครับให้ดูเกี่ยวกับภาพนี้ก่อนนะครับตามคำสั่งในหนังสือเขาบอกว่า before you watch นะครับ before แปลว่าก่อน you แปลว่าคุณ watch แปลว่าดูนะครับก่อนที่คุณจะดูคลิปวิดีโอนั้น dogs นะครับ dogs สุนัขหลายๆตัวนะครับเติม s เป็นพหูพจน์ are great pets are นะครับเป็น verb to be ที่นำมาใช้คู่กับคำ adjective นะครับ great เป็นคำ adjective นะครับผมขยาย คำนามนะครับผมในเมื่อมีคำ adjective ขยายคำนามอยู่นะครับกริยาตัวนี้จะกลายเป็นกริยาแท้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับซึ่งแปลว่าเป็นอยู่คือเพราะฉะนั้นเราก็เลยแปลว่าสุนัขหลายตัวนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีวิเศษนะครับนะ great ในที่นี้ ซึ่งขอไปด้วยนะครับคุณครูไม่ได้แปลให้นะครับนะ but แต่ว่า they ที่นี่คือสุนัขทั้งหลายเหล่านั้น also help humans ให้ความช่วยเหลือแก่มนุษย์นะครับนะมนุษย์หลายๆคนนะครับเติม s ด้วยเหมือนกัน in many ways ในหลายๆวิถีทางนะครับหลายๆวิธีให้ match photo ให้จับภาพนะครับจับคู่นะครับภาพเหล่านี้กับคำบรรยายนะครับหรือว่าประโยค A ถึง F ในข้อ1ถึง6กับข้อ A ถึง F นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ยากนะครับนะภาพ A ในที่นี้ก็หมายถึงนี่นะครับนะ a mountain rescue dog นะครับ a mountain rescue dog นะครับก็คือสุนัขที่คอยให้ความช่วยเหลือ มนุษย์อยู่ที่บนเขานะครับในแถบหิมะนะครับเกิดมนุษย์มีปัญหาต้องการความช่วยเหลืออะไรสุนัขเหล่านี้ก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับนะ ส่วนภาพที่2นั้นภาพ B ภาพ B ก็คือ carer dog นะครับนะ care นะครับนะเป็นคำกริยาแปลว่าดูแลเอาใจใส่ Carer นะครับก็คือผู้ดูแล เพราะฉะนั้นสุนัขที่ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลก็คือภาพ B นี่นะครับนะก็คอยดูแลผู้พิการต่างๆ ซึ่งเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ว่างั้นเถอะนะครับนะบางทีคนพิการจะหยิบโน่นหยิบนี่ก็ลำบากนะครับ ก็เลี้ยงสุนัขฝึกมาอย่างดีนะครับเผลอๆนี่มันตักน้ำไม่กินได้นะครับนะ นะครับ ส่วนภาพ C นะครับเขาเรียกว่า นี่นะครับภาพ C เขาเรียกว่า guard dog guard แปลว่าผู้ดูแลและรักษานะครับ ผู้ดูแลความปลอดภัยเพราะ guard dog ก็คือสุนัขที่ทำหน้าที่เฝ้ายาม หรือว่าเฝ้าดูแลความปลอดภัยให้กับ เจ้าของนะครับ ส่วนภาพ D นะครับ ภาพ D นี่เป็นภาพที่ดูแปลกๆหน่อยนะครับ ดูไกลๆแล้วเหมือนกับคนนะครับ ในที่นี้ก็คือภาพ a pet ก็คือภาพสัตว์เลี้ยง แต่มีคนอยู่ด้วยนะครับนะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงทั้งสองภาพนะ ข้างซ้ายนี่เป็นสุนัขข้างขวานี่เป็นคนนะครับ ส่วนภาพ E นะครับนะภาพ E คุณครูก็มาเขียนให้เขาเรียกว่า a police dog ก็คือสุนัขตำรวจนะครับ มีหน้าที่ช่วยเหลือตำรวจในการจับ ยาเสพติดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ108,009ส่วนภาพ F นะครับนะคุณครูมาใส่ให้ใน Guide Dog นะครับ Guide Dog Guide แปลว่าผู้แนะนำนะครับ ผู้ แนะนำให้คนอื่นรู้จักในสิ่งนั้นๆสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ ในที่นี้ก็คือเป็นสุนัขในการนำทางแก่คนตาบอดเป็นต้นนะครับ โอเคครับคุณครูแทนตัวเองว่าคุณครูนะครับนะต้องขออภัยท่านผู้ชมใน Facebook ด้วยนะครับ เพราะว่าครับผมต้องนำไปตัดต่อลงในช่อง YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเข้าหัวข้อ B กันหัวข้อ B เนี่ยนะครับ while นะครับแปลว่าในขณะที่ you คุณ watch ในขณะที่คุณดูคลิปวิดีโออยู่นั้นนะครับ watch the video ให้คุณดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ให้ circle ให้วงกลม the type of dog ชนิดต่างๆของสุนัขนะครับ in A ในข้อ A you see ที่คุณได้เห็นในคลิปนะครับ in the video decide แปลว่าตัดสินใจนะครับ ให้คุณตัดสินใจ if this statement are true or false if นะครับไม่ได้แปลว่าหรือถ้าว่านะครับในประโยคนี้แปลว่า statement นะครับ แปลว่าประโยคนะครับ ประโยคเหล่านี้นั้นเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนะครับ ใช่หรือไม่ if ตัวนี้ให้แปลว่าใช่หรือไม่นะครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่นักเรียนจะตอบนะครับว่าสุนัขในคลิปนั้นทำหน้าที่เปิดประตูได้หรือไม่นะครับทำหน้าที่อ่านข้อความต่างๆ อ่านสัญลักษณ์โทษทีครับ sign แปลว่าสัญลักษณ์ อ่านสัญลักษณ์ต่างๆ ได้หรือไม่ switch on the light สามารถเปิดไฟได้หรือไม่นะครับ press an emergency button นะครับ button แปลว่าปุ่มนะครับ press แปลว่ากด an emergency นะครับ แปลว่าปุ่มฉุกเฉิน สามารถกดปุ่มฉุกเฉินได้หรือไม่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้คุณครูไม่ได้เขียนให้เมื่อกี้รีบๆทำเอกสารก็เลยลืมไป Carry นะครับ แปลว่าแบกนะครับนะ their owner on their back แบกสัมภาระของพวกมันนะครับ ไว้บนหลังใช่หรือไม่ Pick up object object ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากรรมนะครับนะ object แปลว่าวัสดุสิ่งของต่างๆนะครับนะ pick up ก็คือเก็บนะครับ สามารถเก็บวัตถุสิ่งของต่างๆได้ โอเคนะครับนะคุณครูลองเปิดคลิปดูนะครับนะเพราะว่าโอเคครับคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณครูได้นำไปสอนนักเรียนในห้องนะครับนะคุณครูก็จะ คัดลอกออกมานะครับ ว่าคำพูดเหล่านั้นนะครับเขาพูดว่าอะไรบ้าง แต่ว่าในการสอนออนไลน์อย่างนี้นะครับไม่มีเวลาพอที่จะมานั่งคัดลอกอยู่นะครับนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะนักเรียนลองใช้ทักษะการฟังดูนะครับว่าในคลิปนั้นเขาพูดว่าอย่างไรบ้าง แต่โอเคครับ เพราะว่าในแบบฝึกหัดนี้นะครับนะเขาให้นักเรียนดูภาพแล้วก็นำมาตอบ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ เมื่อกี้นักเรียนดูภาพแล้วก็มองเห็นอยู่นะครับว่าสุนัขสามารถทำอะไรได้บ้าง แหมต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้กระผมใส่วิกนะครับนะแหมลมพัดเนี่ย ผมมันเข้าตานะครับนะความจริงแล้วไม่ได้หล่ออย่างนี้นะ นี่ใส่วิกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆใน Facebook งงว่านี่เอ๊ะทำไมเพื่อนเราเพี้ยนไปหรือเปล่านะครับ เห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเคครับผมนะสุนัขสามารถทำอะไรได้บ้างก็สามารถเปิดประตูได้โอเคนะครับ ใส่ T ก็คือ true นะครับ ถูกต้อง สามารถ อ่านสัญญาณต่างๆ ได้หรือเปล่าก็ใส่ F นะครับนะเพราะในคลิปวิดีโอนั้นไม่มีนะครับนะสุนัขไม่สามารถอ่านสัญญาณอะไรได้ ข้อที่3นะครับสุนัขสามารถเปิดไฟได้ก็ถูกต้องนะครับ ข้อที่ 4 สุนัขสามารถกดปุ่มนะครับฉุกเฉินต่างๆ ได้ก็ถูกต้อง ข้อที่5นะครับสุนัขแบกนะครับสัมภาระของพวกมันไว้บนหลังก็ไม่มีนะครับนะ ไม่ถูกต้องนะครับใส่ F ส่วนข้อที่6นะครับสุนัขสามารถที่จะหยิบนะครับวัสดุสิ่งของต่างๆ ได้ก็ถูกต้องนะครับ โอเคไปต่อนะครับผม after you watch หลังจากที่คุณได้ดูคลิปวิดีโอแล้วนะครับนะให้ complete the summary of the video below using these words ก็คือให้ทำนะครับบทสรุปนะครับนะของวิดีโอด้านล่างนี้นะครับ บทสรุปของวิดีโอให้สมบูรณ์นะครับ โดยการใช้ คำที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ นะที่คุณครูขีดอย่างนี้นักเรียน คงจะทราบนะครับนะว่าคำเหล่านั้นแปลว่าแปลตามที่คุณครูพูดเดี๋ยวแปลให้ใหม่อีกทีก็ได้นะครับ เพราะสไตล์การสอนของครูอภินันท์นั้นนะครับ ตามอักษรวิ่งนะครับนะก็คือจะแปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะลูกนะ ถือว่าการเรียนแบบนี้นะครับเป็นการเรียนที่คุณครูชอบนะครับนะคุณครูก็เลยนำมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนทั่วประเทศแบบนี้นะครับ คือเราได้รู้นะครับนะว่าแต่ละศัพท์นั้นแปลว่าอะไรนะครับ Complete คือทำให้สมบูรณ์นะครับทำอะไรให้สมบูรณ์นะครับ summary of ก็คือ summary แปลว่าบทสรุป of แปลว่าของนะครับ The video ก็ของวิดีโอนะครับนะ below คือด้านล่างนี้โดยใช้นะครับ using การใช้เป็นคำ gerund นะครับนะคำกริยามาเติม ing กลายเป็นคำนามนะครับ แปลว่าการใช้ this word นะครับคำเหล่านี้นะครับ this ใช้นำหน้าคำที่ตามมาเป็นพหูพจน์ นะครับ below ด้านล่างก็เขาให้คำเหล่านี้ไว้ แล้วก็นำคำเหล่านี้มาเติมลงในช่องว่าง คุณครูก็เติมให้เรียบร้อยแล้ว และก็พร้อมที่จะแปลให้นักเรียนฟังนะครับ ลองฟังดูนะครับผม Jennifer Arnold is a trainer at a special dog camp. Jennifer Arnold นะครับเป็นชื่อคนนะครับ is เป็นนะครับเป็นกริยาแท้ A trainer ก็คือเป็นผู้ฝึกสอนนะครับนะ เป็นผู้ฝึกสอนอะไรในที่นี้ก็คือฝึกสอนสุนัขนั่นเอง ฝึกสอนที่ไหนครับ at a special dog camp ก็คือสอนอยู่ที่แคมป์นะครับ ในการเลี้ยงสุนัข ที่มีความสามารถพิเศษ นี่คำแปลคุณครูแปลไว้ด้านนี้แล้วนะครับนะ She ในที่นี้ก็คือ Jennifer นะครับ is training dogs นะครับกำลังฝึกสุนัขนะครับหลาย ๆ ตัว to แปลว่าเพื่อที่จะนะครับ be super dogs เพื่อที่จะให้สุนัขเหล่านั้นนะครับเป็น super dog คุณครูก็แปลทับศัพท์ไปก็แล้วกันนะลูกนะเพราะ super ก็แปลว่าเหนือกว่าสุนัขอื่นๆนะครับ So ดังนั้น they นะครับ they ในที่นี้คือสุนัขนะ can look after people สุนัขเหล่านั้นนะครับเมื่อได้รับการฝึกแล้วมันก็สามารถ look after นะครับ look after เป็น phrasal verb นะครับ ซึ่งแปลว่า ดูแลนะครับ ดูแลเอาใจใส่นะครับ ดูแลใครครับ ดูแล people ก็คือดูแลผู้คน with disabilities ผู้คนแบบไหนครับ ผู้คนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ability แปลว่าความสามารถนะครับ dis เป็นคำ prefix นะครับ คือเป็นปัจจัยนะครับ ภาษาพระเรียกว่าปัจจัย ภาษาอังกฤษก็คือ คำนำหน้านั่นเองนะครับ เมื่อไปนำหน้าคำไหนคำนั้นจะเป็นคำปฏิเสธนะครับ dis แปลว่าไม่นะครับนะ โอเค dog สุนัขต่างๆ learn นะครับ ได้เรียนรู้นะครับ best ดีที่สุด สุนัขนะครับจะสามารถเรียนรู้ได้ดีที่สุดนะครับ แปลว่าอย่างนั้น before ก่อนที่พวกมันอายุ 16 สัปดาห์นะครับนะ คืออายุก่อน 16 สัปดาห์เนี่ย สุนัขจะเรียนรู้ได้เร็วที่สุดว่างั้นเถอะนะครับ They หมายถึงสุนัขนะ สุนัขเหล่านั้น do training นะครับ do training ก็หมายถึงว่าทำการฝึกนะครับ แต่เขาใส่ do เข้าไปเนี่ย นะครับเป็นกริยาแท้นะครับนะแปลว่าทำอะไรครับทำการฝึกนะครับสุนัขเหล่านั้นทำการฝึก for their brain นะครับก็ฝึกทั้งสมองของพวกมันนะครับ แล้วก็ฝึก their body นะครับ ฝึกสภาพร่างกายด้วยนะ ฝึกร่างกายนะครับ ตามที่มนุษย์ฝึกให้แล้วก็ฝึกสมองของมันด้วย First ในลำดับแรกนั้นนะครับ พวกมันนะครับ they ที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับนะครับบ้านของพวกมันหรือว่าที่อยู่ของพวกมันนะครับ และหลังจากนั้น and then นะครับ หลังจากนั้น when เมื่อ they are 8 week old เมื่อมันอายุได้ประมาณ 8 สัปดาห์นะครับ They พวกมันก็จะ learn about พวกมันก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับ life outside the home เกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับ ด้านนอกบ้านนะครับ หรือด้านนอกที่อยู่อาศัยของมัน This สิ่งนี้นะครับ includes รวมถึงนะครับ visit การที่จะออกไปเที่ยวนะครับ visit to the supermarket ไปเที่ยว supermarket ก็เป็นการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งของสุนัขนะครับ Ride นะครับ การนั่งรถบัสนะครับ หรือการ trip การเดินทางนะครับ trip แปลว่าการเดินทาง by train โดยรถไฟ to the airport การนั่งรถไฟไปสนามบินนะครับ With training ด้วยการฝึกเช่นนี้นะครับ these amazing dogs สุนัขที่น่ามหัศจรรย์เหล่านี้นะครับ become ก็จะกลายเป็น super dog นะครับ เป็นสุนัขที่พิเศษกว่าสุนัขอื่นๆ and can save life และก็สามารถช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ได้นะครับ นี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับ ซึ่งคุณครูนำมาแปลสดๆ ให้กับนักเรียนด้วยคำศัพท์นะครับศัพท์ต่อศัพท์เหมือนอักษรวิ่งด้านบนนะครับ สไตล์การสอนของครูอภินันท์นั้น แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาแปลให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลูกๆคิดว่าคุณครูอภินันท์สอนดีนะครับนะหรือมีสาระดีไม่ดีไม่ว่านะครับ แต่ถ้ามีสาระพอจะแนะนำต่อได้ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะลูกนะ คุณครูก็ขอขอบใจไว้ณที่นี่ด้วย ทีนี้นะครับมาดูหัวข้อต่อไปก็คือ idea focus Idea focus ก็คือความคิดรวบยอดนะครับนะว่าเมื่อเราเรียนไปแล้วเนี่ยเราเกิดความคิดอะไรบ้างและเราจะตอบอย่างไร ซึ่งไม่มีคำเฉลยที่ไหนนะครับ คุณครูอภินันท์นำมาเฉลยให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะครับนะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับเขาถามว่า Do you think dogs are the best pet? Why? Why not? ซึ่งแปลมาเป็นภาษาไทยแปลให้ตรงนี้นะครับ แปลว่านะครับ คุณคิดว่าสุนัขต่างๆนะครับ สุนัขหลาย ๆ ตัวนะครับ เติม s เป็นนะครับสุนัขที่ดีที่สุดหรือว่าที่เก่งที่สุดกว่าสัตว์อื่นๆนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงโทษทีครับ pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดหรือเก่งที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลายใช่หรือไม่ถ้าใช่เพราะเหตุใดถ้าไม่ใช่เพราะเหตุใด นะครับนี่คุณครูแปลให้ แล้วคุณครูก็ตอบนะครับด้วยความคิดเห็นของคุณครูเองนะครับนะนี่คือสไตล์ความคิดเห็นของคุณครูนะคุณครูก็ตอบว่า Yes, I do. I agree that dogs are the best animals because they learn everything better than any other animals. And they can help humans in many ways. They are like human being and they are not treacherous นะครับ treacherous โอเค แปลว่าอะไรครับ แปลว่าใช่นะครับ คุณครูเห็นด้วยนะ ที่เขาบอกว่าสุนัขเป็นสัตว์ที่เก่งกว่าสัตว์อื่นๆเนี่ย ที่ฉันเห็นด้วยแบบนั้นนะครับ เพราะว่าสุนัขเนี่ยเป็นสัตว์ที่เก่งกว่าสัตว์อื่นๆนะครับนะ เพราะว่า พวกมันนะครับสามารถเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับ And และนะครับ they can help human มันสามารถช่วยเหลือมนุษย์นะครับได้หลายวิถีทางนะครับนะ They are like a human being นะถ้าดูอีกแง่หนึ่งนะครับ มันก็คล้ายกับเป็นมนุษย์คนหนึ่งนั่นเองนะครับนะเพราะมันทำอะไรได้เหมือนกับมนุษย์หลาย ๆ อย่าง And they are not treacherous นะครับจาก teacher นะครับไม่อ่านเป็น teacher นะตรงนี้นะครับอ่านเป็น treacherous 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 นะครับ และที่สำคัญนะครับ สุนัขในเป็นที่ทราบกันดีว่ามันไม่ทรยศต่อเจ้าของนะครับนะ treacherous เนี่ยแปลว่าทรยศนะครับ มันไม่ทรยศเจ้าของนะครับนะ โอเค นี่คือความคิดของครูพินันนะ นักเรียนก็นำเอาไปแต่งประโยคเปรียบเทียบได้นะครับ ข้อที่2นะครับนะ Robots will one day replace dogs as carers. Do you agree? มีคำพูดกล่าวว่านะครับหุ่นยนต์นั้นสักวันหนึ่งนะครับ once ในที่นี้คือสักวันหนึ่งมันจะกลายมาเป็นนะครับ replace แปลว่าแทนที่นะครับ หุ่นยนต์จะกลายมาแทนที่สุนัขต่างๆนะครับ ในฐานะเป็นผู้ดูแลมนุษย์นะครับนะคำกล่าวนี้คุณเห็นด้วยหรือไม่ถ้าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรนี่คือคำแปลข้อ2นะครับ และก็ พร้อมกับคำตอบ ซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของครูอภินันท์นะครับ นะนี่คำถาม ครูอภินันท์ก็เลยตอบให้เป็นตัวอย่างนะครับ แก่นักเรียนนะครับ ในการนำไปเขียนคำตอบส่งครูนะครับ ครูประจำวิชาที่สอนนักเรียนอยู่ คุณครูก็ตอบว่า No, I don't.
I don't agree. I think robots นะครับ can't do everything like dogs. And dogs are cute animals that can warm humans, but robots can't. นั่นก็หมายความว่านะครับ ฉันไม่เห็นด้วยเลยนะครับ ที่ว่าหุ่นยนต์จะมาทำหน้าที่แทนสุนัขได้ แล้วก็เป็นผู้ดูแลมนุษย์นะครับนะ เพราะฉันคิดว่านะครับหุ่นยนต์นั้นไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกับสุนัข โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ สุนัขเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่สร้างความอบอุ่นให้กับมนุษย์นะครับ ซึ่ง สร้างความอบอุ่นให้กับมนุษย์ ซึ่งนะครับหุ่นยนต์นั้นไม่สามารถสร้างความอบอุ่นให้กับมนุษย์ได้ นี่คือข้อแตกต่างที่ชี้ให้เห็น อันนี้เป็นสำนวนของครูอภินันท์เองนะครับนะขอ เรียนท่านผู้ที่ชำนาญในด้านภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเกิดว่าภาษาของผมนั้นไม่สละสลวยเท่าที่ควรก็กระผมทำตามความสามารถของกระผมเท่าที่มีนะครับนะซึ่งนักเรียนก็สามารถนำเอาไปดูนะครับ เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งได้นะครับนะ โอเคครับผมนี่คือคำแปล กระผมไปเร็วเลยนะครับ วันนี้ก็จบหน้าที่ 16 ไปต่อหน้าที่ 17 ต่อเลยนะครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.